วนเวียนอยู่กับพม่านั่นแหละเมียนมาอยู่นั่นแหละวรรคที่สองเป็นการกล่าวถึงบุคคล ที่ไม่อยู่ในห้องประชุม ประเทศด้วยนะครับท่านประธาน มันเป็นการก้าวล่วงผมเคยประท้วงตอนตอน ประชุมสภาผู้แทน บอกว่าคนที่พูดถึงประเทศโน้นประเทศนี้ครับเราจะไปก้าวล่วงประเทศอื่นเขาไม่ได้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ผมประท้วงท่านประธานเพื่อที่จะให้ท่านประธานติงเตือนผู้ที่กำลังอภิปรายอยู่ครับผิดข้อบังคับข้อสี่สิบห้าทั้งสองวรรคเต็มๆครับท่านประธานครับ
เออนะสสเพื่อไทยนะครับด่ามันหน่อยเถอะนะไอ้สสพรรคส้มเนี่ยนะฮะ มึงวุ่นวายกับเมียนมานะมึงไปวุ่นวายอะไรกับเขานักหนาเออ นะไปวุ่นวายกับมินอองไลน์อยู่กับเมียนมาอยู่กับอะไรคนพวกนี้มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร นะครับเออด่ามันไปหน่อยเถอะนะคนพวกนี้โอ้ย คนในประเทศนี่เอาตัวไม่รอดเอาคนในประเทศก่อนก่อนที่มึงจะไปเรียกร้องให้การศึกษากับ นะเด็กเมียนมงเมียนมาเนี่ยนะมึงเป็นอะไรมึงเป็นสสเมียนมาไง นะมึงเป็นคนเมียนมาเลือกมึงมาไง เนี่ยพรรคส้มนะ เออสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยเลือกมาเนี่ยเพื่อเพื่อมาเป็นปากเป็นเสียงให้คนเมียนมาเหรอ นะ คนไทยเลือกกันมาแท้ๆแต่ดันมาเป็นปากเป็นเสียงให้คนเมียนมา เออ นะครับเปลืองภาษีจริงๆนะมึงน่าจะไปเป็นสสนู่นนะประเทศเมียนมานู่นไป นะ มึงไปเป็นสมัครสสลงอยู่ประเทศเมียนมาไปมึงไปอยู่กับมินออนไลน์นู่นไปเลยไปไป นะครับ เขาให้ทำหน้าที่สสก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรราษฎรมันคือราษฎรของประเทศไทยไม่ใช่ราษฎรของพม่า นะ โอ้ย นะครับ ไอ้คนพวกนี้เนี่ยที่มันจะให้ไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะให้คนพม่ามันเลือกตั้งได้อะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย นะ เออ นะมึงจะให้สิทธิเสรีภาพเท่าคนไทยอ่ะ นะ มีประเทศไหนในโลกบ้างว่าให้คนต่างชาติมาเลือกตั้งได้เนี่ย นะ เออ เอาสมองส่วนไหนคิดว่าเอาเงินเดือนคืนมาเถอะนะครับนะกินเงินเดือนก็กินเงินเดือนภาษีของประชาชนคนไทย นะ แต่มึงมาเรียกร้องสิทธิให้พม่า เออ นะสิบสี่ล้านเสียงมึงคงภูมิใจมากสินะสิบสี่ล้านเสียงด้อมส้ม นะครับเนี่ยคนพิษณุโลกดูไว้ฮะเดี๋ยวมันเลือกตั้งมาเดี๋ยวมันก็มาเรียกร้องให้คนพม่าอีก เออ เป็นอะไรกับพม่านักหนามึงไปห่วงอะไรพม่า ฮะ พม่าให้เงินเดือนมึงง่าย นะครับ พม่าพม่าอ่า ให้ข้าวมึงกินยังไงหรือยังไง นะ เออไปยุ่งอะไรเขานักหนา นะแค่คนอ่าเขาเรียกว่าอะไรก็ก็จัดการศึกษาให้ตามพอสมควร โหนี่มึงจะให้แบบ มาเรียนกันอยู่ประเทศไทยเต็มประเทศไทยเลยมั้งนี่เนี้ยเนี่ยก็เห็นไหมดราม่ากันเนี่ยร้องเพลงชาติพม่ากันอยู่นะ โรงเรียนไหนก็ไม่รู้นะก็สั่งปิดไปนะ เออ นะ โอแค่นี้คนพม่าก็เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย นะเนี่ยเต็มตลาดไทยเต็ม เขาเรียกว่าเต็มสมุทรปราการเนี่ยเต็ม สมุทรสาครเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเดินนี่หน้ามอกรุงเทพมีเต็มเลยนี่พม่าเต็มเลยเนี่ย นะเนี่ยแถวบ้านแอดมินเนี่ยเดี๋ยวขอคลองหนึ่งคลองคลองสองเนี่ยนะไอ้ตรงหมู่บ้านอิสลิมมุสลิมเนี่ยพม่าเต็มเลยเนี่ย เออไม่รู้มาอยู่อะไรกันเยอะแยะ นะเนี่ยตลาดไทยเนี่ยพม่าเต็มเลย พม่าครองเมืองหมดแล้วตอนนี้ขายองุ่นนี่พม่าทั้งนั้นนะ นะเดินลงไปเดินตลาดไทยตลาด อายาลาดูสิ โอ้โหเพอาราคาเพอาราคาอยู่เงี้ย โอ้ <laughs> นี่ก็พม่าเต็มเมืองแล้วมึงจะให้พม่ามาเรียนหนังสือประเทศไทย นะ โอ้ยตายตายตายนะครับมึงเป็นสสพม่าหรือไงเนี่ยนะ เออรักพม่ามากนะเป็นห่วงพม่ามาก นะ คนไทยนี่บางคนยังไม่ได้เรียนหนังสือเลย นะครับบางคนยังเรียนโรงเรียน วัดโรงเรียนอะไรอยู่เลยนี่ โอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ